กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอม เลาะทุ่งสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่น้องนาดาครับ เอฟ ซี เนาะฝันดีครับ เอฟ ซี น้องนาดาบอกเลขล่ะครับเนาะที่สำคัญครับ แม่น้องนาดานี่ เห็นเลขท้ายทะเบียนรถครับ ตรงกันกับเลขความฝันเนาะครับเนาะมีรถชาวบ้านล่ะครับ เอฟ ซี ล่มอยู่กลางทางครับ ล่มอยู่กลางทางมาตรงกันกับเลขความฝันเลยครับเพิ่นไปเพิ่นไปซอยเหลือคนที่รถล่มล่ะครับ เอฟ ซี เนาะแล้วก็แนมเบิ่งเห็นทะเบียนรถครับ สิเป็นเลขตัวใดเด็ดๆงวดนี่ครับไปรับชมรับฟังกันครับ
แล้วแม่น้องระดาฝันนะคะฝันว่าเลขออกนะคะจำได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะฝันต้องงวดนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ เลขแม่น้องระดา
เปิดกล่องได้จ้ะเปิดกล่องเลย
เลขแม่น้องระดาบ่เข้า ไปเข้าเลขลูกสาว ลูกสาวเพิ่นจับ จับสลากกินแบ่งเนาะมันเป็นนี่เด้อค่ะ
จ้ะ
เป็นสองศูนย์ห้า สามเจ็ดหนึ่งเฮาก็ตัดให้สามเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งมันออกสามเจ็ดลาง ค่ะ ดูคลิปนี้นะคะ คลิปลูกสาวเพิ่นจับ
คันคันคันบ่ตัดก็บ่โชคดีเนาะ
สลากกินแบ่ง
แม่นจ้ะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าเลขเพิ่นมันก็มีแค่สามตัวเนาะมันก็มีสามตัวตัดหน้าตัดหลังจัง
ต้องให้โชคดี
แม่น นะคะ เอาเอาให้ เอฟ ซี ลงเฮียงเลยนะ
เฮ็ดหยังอยู่ไสเนี่ย
อยู่บ้านแม่นนทิยา
บ่รู้ว่า เอฟ ซี มีคนโชคดีบ่
อ๋อ ที่ยา
ได้ยินน้องน้องน้องนาดาจมว่าหยังก่อนเนาะ
เพิ่นให้แม่มาเศร้าเพิ่นให้ข่อยมาลงเอง เมื่อวานเขาเลขออกปุ๊บ
มาจังได
พอเลขออกปุ๊บบ่รู้ว่าเพิ่นไปเว้าอ่ะบ่รู้ว่ามีคนเว้าให้เพิ่นฟังบ่ว่าเลขออกเลขเพิ่นเข้าจังซี่นะ เพิ่นว่ายางมาตอนเช้าแม่เอามาตังค์เพิ่นเอาตังค์มาให้หนูเลยหนูจะไปเซเว่นเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นก็เลยว่าเซเว่นมันใช่เพิ่นว่าเลขเข้าอยู่แต่บ่ได้เงินตกลูกเพิ่นว่าเพราะว่าเฮาก็รู้เนาะเลขมันหลายโตแหม
แม่นทางของแม่ทางของลูก
ทางของแม่ของลูกเพิ่นว่ามันมันหลายนะความหมายนะ มันบ่ได้ดอกลูกเพิ่นว่า มันเราไม่ต้องมาขอเราเลยนะหนูจะไม่ให้แล้วเพิ่นว่าให้เครียดแต่ปัตตปัดสิเฮา
อื ม <laughs>
ข่อยก็เลยว่าให้ได้พันหนึ่งแม่ที่พาไปเซเว่นก็เลยว่าจังซี่
ก็มี เอฟ ซี โอนมาอยู่แล้วค่ะ ประมาณอยู่คนสองคนนี่ล่ะผ่านบัญชีนนทิยาที่มอบให้ลูกสาวแม่น้องระดานะคะก็ใจเย็นๆเด้อค่ะ เดี๋ยวอีกจัก สองสามมื้อจังจะจังจะมอบให้ตอนนี้มันหน่อยอยู่เนาะ
อืม
ได้สองสามร้อยมันหน่อยอยู่เดี๋ยวใจเย็นๆนะคะ พันหนึ่งก็ผู้หนึ่งโอนมาหาร้อยคนหนึ่งสองร้อยนะบ้านถึงพัน
อืมอืมวันนี้วันนี้เพิ่นก็เลยอ่าน ก็อาจจะมีผู้คนว่าให้เพิ่นฟังว่าเลขเพิ่นเข้านะตามภาษาเด็กน้อยจ้ะเนาะเพิ่นก็เครียดวันนี้วันนี้ข่อยก็เลยว่าเอ้า
อ๋อ แม่น
แม่บ่มีเลขได้ลูกบอกเลขแม่บอกต่องวดเพิ่นว่าจังซี่นะ
จ้า
ก็เลยไปจับลอตเตอรี่ให้แน่เลยว่าโอ้ก็เลยคิดเออลอตเตอรี่ยังยังบ่ทันมาขาย
ลอตเตอรี่บ้านมาขาย
เพิ่นเลยให้ยางงอกมาเออเอาไปเลยเพิ่นว่า
อืม
เดี๋ยวเพิ่นให้เลขสองโตได้งวดนี่
จ้า
แต่บ่แต่บ่รู้แต่บ่รู้ว่าสิแม่นบ่แม่นเฮาถามเนาะเฮาถามเอาอันนี้
จ้า
เฮาก็บ่รู้ว่ามันสิออกบ่ออกหรอกว่าแต่ว่าบอกตามเพิ่นบอก
จ้า
เพิ่นว่าหกห้าเพิ่นว่า
อื
อืมเอาไปเลยหกห้าเพิ่นว่าสิแม่จ้ะ
ม น้องนาดานะบ่
แม่นจ้ะ
อืมหกห้า
จ้ะ
น้องนาดา
ได้ไปคุ้มมาน้ำเพิ่นบ่หรือเพิ่นตั้งจะบอก
ถามหนู หนูถามแม่หนูถามเลยว่าเขาจะได้เงินเดี๋ยวไปเซเว่นก็ต้องเลขให้ เอฟ ซี ตัวหนูเลยว่าสิ
อืม
เพิ่นก็เลยว่าหกห้าคนเอาก็เลยว่าเอ้าคือจักเลขนะแต่ก็บ่ได้ถามอย่างสินะหนูบ่ได้ถามอย่างไรจังซี่แหม
อืม
มาในมันมาในมันบังเอิญได้ลุงลุงเฮง บังเอิญอัน หนูก็เลยจมปากจมคอก่อนจะออกมาจากบ้านนะโอ้ยเทวดาเอ้ยอยากได้ถือเลขได้ข่อยว่าสิอยากให้ เอฟ ซี ถือเลขเด้
ไอ้ซี่ไปก็บ่ถูกเนาะ
จมอืม แม่นให้ไปก็บ่ถือข่อยว่า ให้มาแต่ว่าเลขข่อยวางสิมานี่ค่อยขี่รถออกมาจากบ้าน สิมาหาแม่นนทิยาเนี่ยเนาะ มาแล้ววันนี้มาฮอดตอนข่อยมามันผ่านหมู่บ้านนะเองเมืองเนาะข่อยเลยลัดทุ่งหน้ามาไหมลัดทุ่งหน้ามา มาพ่ออันพ่อใหญ่หนึ่งรถแล้วล่ม รถแล้วล่มเลยมานี้กะเจ้าของกับข้าบ่ค่อยดีเนาะกะอยากซอยใจก็อยากซอยอยู่ดอกพูดถึงนะแต่ว่ากะ
จ้า
แนวหนึ่งก็คิดคิดเจ้าของก็คิดร้ายนะเพราะว่าเจ้าหน่อยบางคนแบบว่า เขาว่าเฮาเฮาซอยเนาะที่บางคนแบบสิแนมแนมแนมทางที่ดีทางที่บ่ดีคือว่า คิดว่าเฮาส้นเพิ่นจังซี่นะ
แม่น
ความคิดไปแต่ว่าพอดีเห็นเห็นมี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 อันผู้ชายคนหนึ่งแล้วขี่รถมาตามหลัง
จ้า
ก็เลยพากันพากันซอยซอยคนคนนั้นรถล้มนะ
จ้า
พากันดึงขึ้นข่อยกับข้าพอดีเนาะข่อยก็ดึงปีกหนึ่งคนหนึ่งก็ดึงปีกหนึ่งแต่ก็เจ้าก็เลยเอารถ
จ้า
ไปสายตาเจ้าของเลยไปแนมมาเห็นทะเบียนรถเพิ่นไหม
เอา
คันที่มันล่มน่ะบ่
คันนี้มันล้มแม่คันที่หนูซอยนะ หนูเบิ่งเจ้าเสือบ่จักสิปาฏิหาริย์หรือมันบังเอิญซื่อๆมันบังเอิญนะมันอาจจะบังเอิญซื่อๆเนาะ
จ้า
ทะเบียนรถเพิ่นฮู้ยังฮู้อันนั้นเนี่ยก็ เป็นห้าหกทะเบียนรถห้าหกทะเบียน
ทะเบียนนะ
มันมีจักโตเลขรถเพิ่นน่ะ
รถเพิ่นแม่ สองโตขอรออยู่ขอเลยเอาเลขทะเบียนรถแม่นห้าหก
สองโตขอรอห้าหก เอา คือมาตรงกันกับเลขลูกเจ้าบัด
คนนี้เอ้าคือต้องก็เลขตอนนั้นก็บ่ได้คิดหยังเด้คิดแต่เอาแนมเห็นรถอ่าก็เลยก็เลยว่าน้ำเพิ่นหน้าเอาไว้บ่พ่อไว้บ่
เลขรถล่ม
ข่อยก็เลยจมหน้าจมว่าพ่ออันเป็นหยังคือกินเหล้าให้เจ้าของเมาบัดนี้เนาะพูดถึงว่าเพิ่นก็เมาในจักหน่อยดอก
อืม
เพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังไงหรอกก็ทะเลาะหน่อยนึง
เอาเอาเอาลง
แม่นจ้ะ
เอามาขึ้นขึ้นได้ยินข่าวว่าแม่น้องดาฝันต้องวดบ่
โอ้ยของฟันกับมาหลอกพี่น้องฟันแล้วมันก็ออกไปแล้วเลขเลย
เอา เคยเห็นบ่เลขออกหนึ่งศูนย์หกสองงวดต่อกันน่ะ
มันก็มันก็สิเป็นไปมันก็สิออกยากดอกบ่ความคิดมันออกไปแล้วแหม
มันคือออกได้ อืม
คำว่าเป็นมื้อนี้ไปเลขออกติลงเฮงเอ้ย เอฟ ซี ข่อยแต่สิถือเลขไงวะข่อยเลยเสียดายจ่อยๆ
ฝันวางไง
นั่น
อันอันนี้ฟันเด้ออันอันนี้คือความฝันซื่อๆพี่น้องฝันแหละอันฝันบ่ยาอยู่ข้างบ้านห้องใส่
ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืน
เอ้า ห้องว่างไง
เลขออกไปเด้อข้างบนออกหกหกสองคนว่าอะไรข่อยว่าโอ๊ยข่อยว่าโทษเด้อพี่น้องข่อยว่านี่เราออกมาจริงไหมเอ้ยมันคือบ่บอกตั้งแต่หัวที่แล้วเลยว่าอะไร
เลขออกแล้วคือมาบอก
เออ
มันออกแล้วจะบอกเนาะ
แม่นตั้งที่ลูกบ่ได้คิดยังไงลูกบ่ได้คิดยังเลยเรื่องเลขนะลูกก็นอนปกติของหนูแหม อันออกไปเด้อข้างบนนะมันบอกบนบอกหลังเด้
อ่าข้างบนออก
แม่นแต่ข้างบนออกหกหกสองทางรองออกสามหก
อ่า อ้าว
สามหกก็ลืมสามเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
ข้างบนออก
หกหกสองเหมือนว่า
โอ้ยน้องคือบ่บอกงวดว่าหัน
เออคอยว่าโอ้ยคือมาบอกงวดเมื่อวานซื้อนี้แต่เลขบอกออกไปว่า
ข้างล่างออกยังก่อน
ออกสามหก
ก็เหลือแต่
บอกสามหก
ก็เหลือแต่
การสามเก้า
เอากันพร้อมเด้อเพราะ
ไม่บ่ได้แล้วหกกับเก้ามันตัวเดียวกันแม่น
อย่ามันตีกาตีลังกาขึ้นน่ะจอยเนาะ
แม่นแม่นบ่ได้ข่อยนี่หกกับเก้าข่อยคิดว่ามันตัวเดียวกันนี่แหละอ่ะ อันนี้อันนี้ความฝันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าคนที่บอกเพิ่นก็ยังอยู่เพิ่นก็ยังทันใต้หรอกจ้ะ
อืม บ่บ่บ่กันเก้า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 สองบ่
บ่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 
เอาเก้าเก้าสองไหม
เออกันอ๋อนั่นกันน่ะเก้าสองเหรอ
เพราะว่ามันหกหกสองมันออกแล้วก็เหลือเก้าเก้าสองตัว
อ๋อเลือกเอาเออแม่นแม่นอยู่จ้ะ
อืม
อันนี้ในความฝันความข่อยเด้อนี่ค่ะพูดถึงแต่ว่าคำว่าคำว่าเลขยังทันออกเนาะเป็นเป็นซ้ำเป็นหมื่นนี่ป้าแต่ที่ถึงสามตัวตรงๆพี่น้องเลย
เนาะเอฟ ซี มันหมุนอยู่แล้วเนาะโอ้ยตรงๆเลย
แม่นอยู่ดอกโอ้ยเนี่ยว่าเสียดายข่อยว่าคือบ่บ่บอกกันก่อนก็เลขออกข่อยว่าข่อยคือคือเสียดายแต่ข่อยว่า
คือมาบอกที่หลังเนาะ
แม่นจ้ะ นี่บางคนก็ว่าโอ้ยเจ้าคิดเรื่องเลขบ่ได้บ่ได้คิดเรื่องเลขนั่งเลยซื่อๆอยู่
แม่แม่น้องระดาฝันเนาะ
แต่ก็มานั่งคิดอันต้องที่ว่าพ่อใหญ่รถล้มนั่นแหล้วก็เลยจูงให้เราว่าเจ้าไปกินหยัง มือบุญมือทานเจ้าก็ไปเมาเลยวะ อ่าทั้งทีก็บ่ฮู้จักว่าเด้อคนที่รถเพิ่นล้มเนี่ยก็เลยคิดว่ามนุษย์เฮาก็เลยซอยกันซื่อๆนะจ๊ะ ซอยเพิ่น วันนี้พ่อพ่อซอยแล้วมันบอกเพิ่นกะ กะอันนี้ภาษาคนเมาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เออซื้อเอาหลายๆโลดเด้อเลขเพิ่นว่าทั้งที่เฮาบ่รู้เรื่องเลขอิหยังเด้ซื้อเอาหลายๆโลดเลขทะเบียนเราก็ตีทะเบียนเป๊ะๆๆอ่าพ่อใหญ่ที่พ่อใหญ่ที่อันซอยนำกันเพิ่นว่า
อืม บ่ อ้าว
เอ้าจากเฮาสิบ่ซื้อเลขเฮาสิ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ที่ไปซอยบ่แม่นพ่อใหญ่ที่รถลงมันบ่พ่อใหญ่ที่ไปซอยแล้วกันบ่บอกเสี่ยว
อันบอกผู้ล้มๆนะบอกว่าซื้อเอาโลดทะเบียนข่อยนี่แล้วเอาเราก็เอามือไปตีเป๊ะๆอยู่ไหม
แม่นผีคือคนล่ะ
คน
โอ้ย
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่น้องนาดาครับ เอฟ ซี หกห้าหกห้านี่เป็นน้องนาดาบอกเนาะครับเนาะแล้วก็ ห้าหกนี่เป็นเลขรถล่มครับรถล่มอยู่กลางทางครับไปซอยเหลือชาวบ้านครับโอ้นี่แหละครับผู้เพิ่นมีโชคมีลาภใจบุญสุนทานเนาะครับ เอฟ ซี ได้โชคใหญ่ครับงวดนี้ขอให้มีโชคใหญ่กับแม่น้องนาดาครับ หกห้าห้าหกครับหรือว่า หกหกสองครับกันเป็นเลขเก้านำครับ เอฟ ซี เพราะว่ามันออกแล้วหกหกสองครับ เอฟ ซี เนาะให้ครับเป็นเก้าเก้าสองครับเป็นตัวกันครับ เอฟ ซี หรือว่าสามหกหกสามครับสามเก้าเก้าสามครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ครับ มื้อนี้ครับ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ